ดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ น้องนุ่นเพิ่นว่าฝันแล้วค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าฝันเมื่อคืนนี่บ่น้องนุ่น
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นว่าฝันเมื่อคืนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องนุ่นเพิ่นได้เลขจักโตมาฝากท่านผู้ชมเนาะ
สองตัวค่ะ
เลขสองโตค่ะมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันคักอยู่เพิ่นว่าค่ะรอบนี้ค่ะ ค่ะ เลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้องนุ่นสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนี่ยเด้อค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องนุ่นค่
ไปค่ะ
สวัสดีครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ยินว่าฝันดีแล้วเมื่อคืนนี้เว้าสู่ฟังในฝันจังไดนอ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฝันเนาะค่ะ ฝันว่าเห็นผีปอบ ผีปอบนั่นเป็นผู้หญิงเนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นย่าง ย่างมาจากป่าหน้าบ้านนี่นะคะ
ค่ะ
ย่าง ย่างมาแล้วเป็นผู้หญิง ตอนแรกที่ย่างออกมานั่นเป็นผู้หญิงใส่ชุดดำผมยาว
ค่ะ
ผมยาวนั่นบ่แม่นผมขาวผมออกดำดำแหน่เนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ย่างย่างมาย่างเพ่นพ่านนำเรือนย่างรอบรอบนำเรือนนี่นะค่ะ
ค่ะ
ย่างไปแล้วบัดนี้หนูก็บ่รู้เนาะว่ามันมีอิหยังมา มันมีอิหยังอยู่หน้าบ้านที่มันย่างรอบรอบเรือนรอบรอบซานน่ะ
ค่ะ
หนูก็ย่างออกมาครัวมาหม้องตากผ้านะคะ
ค่ะ
ย่างออกมาแล้วบัดนี้บ่รู้ว่ามันย่างมา โอ๊ยขนคิงลุก บ่รู้ว่ามันย่างมาแต่ไส ย่างมาแล้วมายืนอยู่หน้าประตู อั่นเป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มใส่แงะออกนะคะ ยิ้มแบบเป็นตาย้านแหน่
ค่ะ
บัดทีนี้แข้วก็แหลมแหลมนะคะ ปากแดงเลย
ค่ะ
ปากแดงไอ้เหมือนแบบว่าแนมเบิ่งน่ะเหมือนแบบมันมีคราบเลือดออกมานำนะคะ ในความฝันน่ะ
อืม ค่ะ
ยิ้มออกเป็นตาย้านแรงมือ อั่นหนูก็ยืนอยู่หม้องตากผ้านะคะ ในความฝัน
ค่ะ
บัดนี้ผีปอบนั่นเฮ็ดท่าแบบนี้เลยค่ะ เฮ็ดแบบนี้ ยิงแข้วใส่ปากแดงเลย
อืม อยู่ไสคะ อยู่หน้าบ้านเลยบ่คะ
ไอ้มันย่างไปมันย่างรอบรอบบ้านไปยืนอยู่หม้องประตูน่ะค่ะ ประตูหม้องสิเข้าบ้านนะคะ
อืม ค่ะ
บัดทีนี้ยืนแล้วเฮ็ดเฮ็ดมือจั่งซี้ล่ะ ยิงแข้วแบบไอ้แหลมแหลมแหน่บัดนี้ลิ้น ลิ้นทั้งลิ้นทั้งปากนี่แดงจึ่งครึ่งเหมือนเลือดมันกำลังอันนี้ไหลออกเยิ้มออกนะคะ
ค่ะ อืม คือเว้าเป็นตาย้านแท้
บัดนี้หันหน้ามาพ้อก็ย้านแหล้ว ย้านบัดนี้ร้อง ในความฝันนั้นร้อง ร้องหาพ่อหาแม่ ร้องร้อง บัดเพิ่นไขประตูมาก็เห็นยืนโจโคดำคึกมึกเลยเป็นผู้เฒ่าผู้หญิง
อืม
ผมยาวชุดดำแบบยืนเจิ้นเทินเลยนะคะ
ค่ะ
บัดนี้หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็พากันไล่ไล่หนีบ่รู้ว่า สิไล่ไปไส มันสิหนีไปไสจั่งซี้ก็ไล่ แล่นนำก้นถือนั่นถือนี่แล่นฟาดแล่นหยังนำก้นน่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หลังจากนั้นผีปอบนั่นแล่น แล่นเข้าป่าทางหน้าบ้านน่ะค่ะ
ค่ะ
แล่นเข้าป่าทางหน้าบ้านบ่รู้ว่าเสียไปไสแล่นหายลิบเข้าไปในป่าเลย
อืม
หลังจากนั้นเนาะ ไล่แล้วรู้สึกว่าเมื่อย หันใจตุบตับตุบตับ รู้เมื่อขึ้นมา ช่วงที่หนูฝันนั่นก็ประมาณตีสองราวราวตีสาม
เวลาเก่าเนาะค่ะ
แม่น เวลาเก่า
อืม
เมื่อย หัวใจเต้นตุบตับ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 
แล้วรอบนี้บ่เห็นตัวเลขบ่น้องนุ่น
รอบนี้ตัวเลขนั้นเห็นเป็นดำดำค่ะ
อยู่ไสบ่น้องนุ่น
อยู่อยู่หน้าผากผีปอบ ท่า ท่าเฮ็ดจั่งซี้ ยิงแข้วกากซากแบบยิ้มชะแงะเป็นตาย้านน่ะค่ะ
ค่ะ
เห็นตัวเลขอยู่หน้าผาก
บัดนี้ แม่นตัวเลขอยู่หน้าผากดำพึกมึกเลย
อืม
ตัวใดน้อ
เหมือนเหมือนแบบว่ามันเป็นเส้นฝอยเลือดน่ะค่ะเส้น
อืมครับ
ค่ะ
ฝอยเลือดมัน มันแตกมันไอ้นี่ออกน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นสองตัวเห็นเป็นห้าสาม
เห็นเป็นห้าสามเนาะค่ะ อืม ห้าสาม เลขสองตัว
แม่น
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่เป็นหยังน้อ ผู้เฒ่าเป็นเก้า
ผี
ผีปอบ
ผีปอบ
แม่น ยิ้มเป็นตาย้านตาย้านยิ้มแข้วแหลมแหลมออกมาน่ะค่ะ
อืม ผู้เฒ่านี่เป็นเก้าเนาะ ห้าสาม ห้าสามผี ผีให้ห้าสาม ผีบอกหนคนบอกขึ้นบ่ ห้าสาม สามห้าสามหก ขึ้นลงไว้นำเนาะ กันไว้หรือสิเอาคุ้มเดียวเลย ที่ผีบอกเลย
อั่น ถ้าว่าเอาขุมเดียวก็ ก็แล้ว แล้วแต่เพิ่นสิเอาจั่งซี้นะค่ะ
อืมแล้วแต่
แล้ว
หนูก็
เอฟ ซี เพิ่นสิตี
แต่เพิ่นเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
เอาเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าจั่งใดก็เห็นมาแล้วห้าสามตัวเดียวจังๆบ่ต้องตีเพิ่มครับ
ค่ะ แล้ว บ้านเลขที่นี่
บ้านเลขที่ปัจจุบันค่ะ บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง
หกสิบเจ็ดทับหนึ่งเนาะเพราะว่าผีมาเรือน
แม่น ผีมาเรือนแม่น ย่าง ที่แรกย่างออกมาทางป่าหน้าบ้านน่ะค่ะ
ค่ะ
อั่น มันสิเป็นป่าลำไยเนาะ ป่าลำไยเขาปลูกอยู่หน้าบ้านก็ย่าง
ค่ะ
ย่าง ย่างแบบลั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 บออกมาน่ะค่ะ ย่างออกมาจากป่า
ค่ะ อืม
ย่างมานั่นเห็นเป็นผู้เฒ่าบัดนี้ ผู้เฒ่าผมยาวชุดดำย่างมานะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ย่างมารอบรอบแลบแลบนำเรือน ย่างเวียนนำเรือนจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม
เว้าแล้วก็ขนคิงลุก
ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี สิตีแตกต่างจากน้องนุ่นก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะค่ะ
ครับ
แต่
เพราะว่าตัวเลขน้องนุ่นเพิ่นก็เห็นตัวเลขมาฝากแล้วครับผม
แม่น
ค่ะ
ตัวเลขอยู่หน้า
ห้าสาม
ครับ
ผาก
เนาะค่ะ ห้าสามกับบ้านเลขที่บัญชีหกสิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี สิตีเอาจากผู้เฒ่าเนาะค่ะ ผีผู้เฒ่าก็คอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันเนี่ยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนตีเลขบ่คือกันเนาะค่ะ ค่ะ น้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะค่ะเพิ่นก็ฝันบ่ยาวค่ะฝันสั้นๆแต่งวดนี้เพิ่นให้เลขสองโตเนาะค่ะเห็นจะๆเพิ่นว่าค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะน้องนุ่นเนาะมีโชคมีลาภค่ะนี่เป็นคลิปที่สองของน้องนุ่นเนาะค่ะคลิปแรกยังมั่นใจบ่
คลิปแรกบ่คะ คลิปแรกที่ฝันก็มั่นใจอยู่
ค่ะ ก็มั่นใจอยู่เนาะค่ะเก้าเก้าหกหกเนาะค่ะคลิปแรกคลิปแรกนี่ก็ผีผู้เฒ่าเนาะค่ะผีผู้เฒ่าเอาของให้ในราคาเก้าสิบเก้าบาทเนาะค่ะค่ะและคลิปที่สองเห็นโตเลขอยู่หน้าผาก
แม่น อยู่หน้าผากผีปอบแม่นค่ะ
ผีเนาะค่ะผีปอบเนาะค่ะ คลิปที่สองนี่เป็นผีปอบค่ะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องนุ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะขอบคุณน้องนุ่นได้หลายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องนนท์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะน้องนุ่นเพิ่นกับฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าผีปอบเนาะค่ะผีปอบมาเฮือนในความฝันของเพิ่นเนาะค่ะผีปอบมาเฮือนมาเฮือนแล้วมายืนอยู่หน้าประตูเนาะค่ะมาเฮ็ดมือยิงแขวใส่เนาะค่ะในความฝันของเพิ่นละเพิ่นก็แนมเห็นโตเลขอยู่หน้าผากผีปอบเพิ่นว่าค่ะโตเลขที่เพิ่นแนมเห็นอยู่หน้าผากผีปอบก็คือห้าสาม ห้าสามค่ะเป็นโตสีออกดำๆคือเลือดฝอยแตกนี่เพิ่นว่าค่ะห้าสามเนาะค่ะเป็นเลขสองโตค่ะค่ะส่วนบ้านเลขที่ของน้องนุ่นเนาะค่ะหกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งค่ะหกเจ็ดทับหนึ่งเนาะค่ะหกเจ็ดทับหนึ่งแต่สาวนิ้งบริไทยใส่ทับให้ค่ะเอาเป็นหกเจ็ดหนึ่งไปเลยเนาะค่ะสามโตค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุขคนค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะว่าสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันอาจจะมาห้าแปดก็ได้ค่ะท่านผู้ชมอาจจะมาห้าแปดก็ได้ค่ะถ้าถ้าบ่แม่นห้าสามก็อาจสิเป็นห้าแปดเนาะค่ะส่วนเลขสามโตเนาะค่ะบ่หกเจ็ดก็อาจจะเป็นเก้าเจ็ดค่ะอาจจะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันค่ะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันอย่าลืมเด้อค่ะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะมักกะจัดค่ะท่านผู้ชมมักชอบกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะอย่าลืมกลับอย่าลืมตัดอย่าลืมหมุนค่ะนี่สำคัญเลขน้องนุ่นค่ะกลับตัดหมุนแต่บ่แน่ค่ะงวดนี้อาจจะมาตรงๆก็ได้ค่ะอาจจะมาตรงๆก็ได้เพราะว่าถ้า คือรอบก้อนๆเนาะค่ะ เพิ่นเห็นเลขอยู่ขาเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ เป็นเส้นเลือดฝอยคือมันมันฟูขึ้นมา มันแตกเป็นดำๆเนาะค่ะ ปรากฏขาเพิ่นปรากฏเป็นโตเลขเพิ่นว่าก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ ของเพิ่นค่ะ ค่ะแล้วรอบนี้เพิ่นก็เห็นอยู่หน้าผากผีปอบเนาะค่ะ หน้าผากผีปอบห้าสามเพิ่นว่าค่ะ ที่วงกลมให้ก็คือโบเน่อาจจะมาตรงๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่น ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ